สวัสดีจ้ะแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันพุธหกโมงเย็นกับคอนเทนต์ปวดสมองในเล่าเท่าที่จำได้ featuring แจ็คกี้สวัสดีจ้ะพี่แจ็คกี้จ๋า
ครับ
พี่เจเคพี่แจ็คกี้พี่อดิศรพึ่งยา
เฮ้ยไม่
ครบเลย
ไม่มีซองไม่มี
โอ้พี่หนุ่มพี่หนุ่มโทษที
พี่ออกหลายรายการแล้วไม่มีซองเลยเหรอ
มีเดี๋ยวมี
พี่กินข้าวนะเว้ย
เดี๋ยวมีจบรายการนี้มีเดี๋ยวโอนเลยสี่ร้อย
ขอบคุณมาก ศูนย์สองห้าจุดจุดจุดกสิกร
วันนี้คอนเทนต์ของเราพี่แจ็คกี้เล่าเท่าที่จำได้นี่น่าจะเป็นเทปแรกของเขาปะใช่ป่ะก็คือเขามีคำถามมาจำได้เล่าเลยจำไม่ได้หาทางเอาตัวรอดเอาน้องรักของพี่แจ็คกี้อย่างพี่จอมเนี่ยพี่วาบูอะจำได้เขาก็เล่าจำไม่ได้กูก็จะเล่าเขาบอกแบบนี้
อืม ก็บางบางเรื่องมันก็แบบมันก็นานแล้วนะ
อ่านั่นแหละ
คือบางมันก็เป็นมันเป็นอดีตไง
มันสนุกตรงนี้แหละ ใช่มันสนุกตรงมันนานนี่แหละ
อย่างเราจำได้ไหมชาติที่แล้วเปิดไปก็จำไม่ได้หรอกนานไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอดีตนี่คืออดีตที่เรารู้เรื่องในในชีวิตเราสิไม่ใช่ชีวิตภพที่แล้ว
โอเคโอเค เรื่องเรื่องเรื่องบอลใช่ไหม
อ่ามีมันมีหลายเรื่อง
ได้ได้ อ่ะได้ได้ได้
อ่ะมา
คำถามแรกครับ ชุดผู้เล่นอังกฤษที่ดีที่สุดหลังจากที่ได้แชมป์โลกเนี่ยมีชุดไหนที่ดูดีบ้างครับ แล้วก็ไปถึงลึกๆรอบไหนบ้าง
โอ้อังกฤษหลังเซอร์อาร์แรมซี่ปีหนึ่งเก้าหกหกมีชุดไหนที่พี่แจ็คกี้ชื่นชอบเป็นพิเศษบ้างแล้วมันไปได้ไกลแค่ไหน
คืออังกฤษเนี่ยเราไม่ได้เชียร์อยู่แล้วอันนี้พูดตรงนะเพราะว่า
อ่าแต่เราทำงานใกล้ชิดนะเนาะ
คือคือสมัยเราเด็กลิเวอร์พูลเนี่ยมันไม่ค่อยมีนักเตะทีมชาติอังกฤษคือมีแหละแต่ว่าก็ไม่ได้โดดเด่น
อ่า ลิเวอร์พูลยุคนั้นจะเป็นสกอตใช่ไหมพี่สกอตไอร์แลนด์
ใช่อ่ะอย่างอ่าอ่า
เวลส์
สกอตก็จะมีดาวกิชใช่ไหมเซอร์ดาวกิชกับเยลัสอ่าดาวกิชก็สกอต
อ่าจ้ะ อ่าไอร์แลนด์เป็นเวลส์
เยลัสก็เวลส์ก็จะมีฟิลนิวแบ็คขวา <laughs> เห็นไหมเห็นไหม
เข่าใช่ไหม
อ่าฟิลนิวฟิลทอมสัน
อ่า
อ่าซึ่งมันมีคีแกนอีกคนแต่คีแกนก็ย้ายไป
เอ๊ะไออารันแทนเซน
สกอตแลนด์
สกอตใช่ไหมอ่าที่สง่างามอะนะ
อ่าอลันเซนสกอต มาร์คลอเรนสันไอริช
อ่า
ไอร์แลนด์เห็นไหมที่ของบิ๊กแจ็ค
อืมอืม
บูสกอตเบลล่า
ซิมบับเว
มันไม่มีอะไรที่ connect อังกฤษไม่เหมือนแมนยูแมนยูจะมีนักเตะแปลกมากแมนยูจะเป็นนักมีทีมเป็นทีมที่มีนักเตะติดแชมป์อังกฤษติดทีมชาติอังกฤษแล้วเป็นตัวจริงด้วย
อ่า บันร็อบสัน
อ่ะเป็นเป็นตัวจริงของสโมสรเป็นเสาหลักสโมสรเป็นเสาหลักทีมชาติอีกถูกไหมถูกไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้มาตลอด
ยุคนั้นเนาะ อ่า จ้ะ
จนมาถึงพวกยุคเวนลูนี่พอนสโคอะไรใช่ไหมแม้กระทั่งริโอเฟอร์ดินานด์ก็ตามเพราะถ้าถามว่าชุดก็คงเป็นชุดนี้แหละ
อืม
golden เนี่ยมีทั้งริโอเฟอร์ดินานด์จอห์นเทอร์รี่แกรี่เนวิล
อ่า แอชลีย์โค
แอชลีย์โค
อ่า
พอนสโคแลมพาร์ดเจอราร์ดเห็นไหม
อ่า เบคแฮม
เบคโหเบคแฮม
ลูนี่โอเว่นโอ้โห
ลูนี่โอเว่น ตำแหน่งตำแหน่งเนี่ยมันดีกว่าชุดนี้เยอะดีดีกว่ามากด้วย
ดีกว่าชุดปัจจุบันเยอะนะใช่
ดีกว่ามากคนก็จะด่าเซาเกตนะอันนี้พูดตรงเข้าใจแต่ว่าชุดนั้นคันคาเปโลหรือเอริกสันยังทำไม่ได้เลยเต็มที่ก็รอบแปดทีมแพ้จุดโทษตกรอบเหมือนเดิม
แต่ก็ไปได้ไม่ <laughs> เออ ใช่ใช่โดยมากโดยมากอะหลักๆอะเข้าไปนะยื้อเขาได้แต่โดนจุดโทษทุกที
คือตอนนั้นเข้าใจสมาคมอังกฤษนะอยู่ๆก็เอ้ยเอาโค้ชต่างชาติอีริกสัน
อ่าใช่คนแรกเลยมั้งรู้สึก
มีผู้กาดคนหนึ่งนะผมไม่เอ่ยชื่อกันจะเลิกเชียร์อังกฤษ
อ้าว เพราะ
เพราะว่าไปเอาโค้ชต่างชาติไร้ศักดิ์ศรีอะไรแต่นั่นมันคือเขาเรียกว่าวันนั้นเป็นเป็นครั้งแรกที่อังกฤษยอมถอยหลัง
อ่ากล้าออกจากกรอบ
ยอม ยอมลดศักดิ์ศรีตัวเอง
ใช่เพราะว่าเขาหัวโบราณมากนะ
เขาบอกโบราณเขาอนุรักษ์นิยมฉันเป็นประเทศที่สร้างฟุตบอลขึ้นมาให้คนทั่วโลกได้เตะ
ใช่ฟุตบอลคือของฉันใช่
กติกาฉันก็เป็นคนคิดฟุตบอลจะเล่นแบบนี้แต่ปรากฏว่าคุณเป็นคนคิดกติกาแต่เขาเอาไปต่อยอดชาติอื่นฝรั่งเศสเยอรมันหรือสเปนเอาไปต่อยอด
เออ ใช่ บาทรงบราซิลเขาไปต่อยอดหมดแล้ว
บราซิลพวกอเมริกาใต้เขาไปต่อยอดดีกว่าคุณอีกเขาต้องยอมถอยหลังเอาโค้ชต่างชาติมาเพื่อพัฒนามาจะเอาเอาไอเดียมา
ใช่ อืม เออ จ้ะ
แล้ว เอฟ เอ ก็เริ่มมีแผนสร้างสนามซ้อม
อ่า
ศูนย์ฝึกซ้อม
ศูนย์ฝึกซ้อม
ที่ไทยไทยยังไม่มีนะ
คือ
ของเราที่สมุทรปราการนี่รู้สึกยกเลิกไปแล้ว
คือคือยุคก่อนอ่ะมันจะมีโรงเรียนสอนฟุตบอลอังกฤษชื่อ
มันมีอยู่แล้ว
ริวเชลอะไรสักอย่างอ่ะอ่าริวเชลใช่ไหม
อาริวเชลใช่ถูกต้องคือคือก็เป็นของ เอฟ เอ
อ่าอ่าสนับสนุนน่ะ
เพื่อที่จะสอน สนับสนุนคือเป็นอีกทางหนึ่งแต่เนี้ยศูนย์ฝึกซ้อมเนี่ยมันก็มีแหละแต่ว่าต้องไปเช่าที่เขาไง
อ่า
แต่เนี้ยเขาเอาเป็นของตัวเองเลยเป็นอาณาจักรประมาณสัก
จ้ะ
เจ็ดแปดร้อย ไร่นะถ้าจำไม่ผิด
อืมโอ้โห
ใหญ่เลยแต่ก่อนที่จะสร้างเนี่ยก็ทำแผนอีกสันก็เป็นหนึ่งในนั้นก็คือคือเอามาคุมทีมชาติเพื่อเพราะตอนนั้นมันโค้ชทีมชาติอังกฤษมัน
เยอะมาก อ่า ใช่ใช่มันมันน้อยมาก
คุณคุณดูซิแมคคาเรนขนาดมือขวาเซอร์เล็กไปไง
<laughs> ไม่ได้ไปยูโรเออ
ใช่ไหมอันนั้นมันได้ไปอันนั้นทีหลังใช่ไหม
ใช่ใช่
เออเควินแกนก็ไม่ดีใช่ไหมเขาก็พยายามแล้วก็พอสร้างศูนย์ฝึกเนี่ยก็คือก่อนสร้างก็ไปไปศึกษางานเขายอม
อืม จ้ะอ่ายอมยอมลดอีโก้ตัวเองลดแบบศักดิ์ศรีลงมาหน่อย
ลดอีโก้ ก็ใช้เวลานะก็กว่าจะได้ยี่สิบปีเป็นแผนระยะยาว
อ่าอ่า
long term project เลย
ช่วงหลังก็ถือว่าดีขึ้นนะในในสายของเยาวชน
เอาทีม U ทีมยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า ยูสิบเจ็ดได้แชมป์โลกสองยุคแล้ว
คว้าแชมป์โลกนะ ใช่ใช่
ได้แชมป์ยูโรอย่างเงี้ยได้เข้าชิงอะไรเงี้ยมันมันก็เริ่มมี
อืม
มันก็เลยเลยแบบนี้ถ้าถามว่า
อ่า ก็ชุดนั้นนะนะชุดที่พูดเนี่ยแต่เจ๊เห็นด้วยกับพี่แจ็คกี้นะเพราะชุดนั้นแม่งพูดมาแต่ละคนแม่งคือแบบ
ชุดนั้น ตัวท็อป
เบอร์ต้นของไม่ใช่แค่ของอังกฤษนะของยุโรปหรือของโลกในบางช่วงบางตอนด้วยซ้ำนะ
ใช่ใช่
เออเออ
เก่งเก่งก็ก็คือถือว่าเก่งเก่งเก่งกว่าชุดนี้ใช่ใช่ชุดนี้เลย
ชุดนี้แหละ อ่ะชุดนี้นะ โอเคโอเคโอเคอ่ะ
Golden Generation
ตามนี้ตามนี้ตามนี้
อืม
คำถามต่อไปนะครับ ในยุคของ Red Machine ใครคือคู่ปรับของลิเวอร์พูลเหรอครับ
โอ้ที่พูดซะยาวเลย
ในยุคของ Red Machine ใครเป็นคู่ปรับลิเวอร์พูล
ไม่
เอเวอร์ตันดิ
อย่าเรียกว่ายุคของ Red Machine เลยทุกยุคแล้วกันคู่ปรับคู่ปรับเนี่ยหมายถึงเขาเรียกถ้าเป็น rivals นะ
อา Rivals
ก็คือแมนยูทีมเดียว
อ๋อเหรอยูไนเต็ดเหรอ
ใช่เพราะว่าคือความรู้สึกของแฟนบอลมากกว่าด้วยด้วยความที่เมืองมันใกล้ๆกัน
อ่าเดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่เกินนี้
อาเจ๊ดำก็เคยไปมา เออ เฮ้ยคุณเดินทางช้าไป
ขับรถ
ครับ
รถมันกับจะ speed limit ถ้ารถไฟมันจะเร็วกว่านั้นหน่อย
ประมาณนั้น ใช่ใช่ เร็วกว่าก็คือมันใกล้กันสามสิบไม่เกินสี่สิบกิโลเมตรใช่ไหมหนึ่งเมืองมันใกล้
อืม จ้ะ
มันเหมือนเป็นไม่ไม่ห่างกัน
อ่า
ความสำเร็จมันมันไล่มันไล่ไล่กัน
มันแข่งกัน
แมนยูยิ่งใหญ่ก่อนนะยุคยุคเซอร์แมตต์นะ
จ้ะ อ่า
ห้าศูนย์หกศูนย์
ห้าศูนย์หกศูนย์ใช่จ้ะ
เออมี story เขามีเครื่องบินตกอะไร
อ่า
แล้วตอนนั้นมาต่อด้วยบิลแชงลี่ลิเวอร์พูลก็ขยับมา
อ่าก็ก็ก็
มันเหมือนมีอ่าตรงนั้นด้วยหนึ่งนะเรื่องฟุตบอล
มันมีช่วงเวลาของมันอยู่ อ่า
นี่เรื่องของคนเมื่อก่อนลิเวอร์พูลเป็นเมืองท่า
อ่า
ใช่ไหมก็ต้องส่งของเข้าไปในแมนเชสเตอร์
ใช่
ตอนหลังแมนเชสเตอร์ขุดคลองหรืออะไรก็พอเมืองท่าปิดก็มีความจำเป็นอันนั้นก็ก็ส่วนหนึ่งก็มันก็เป็นการเปรียบเทียบของคนมากกว่าที่พอมาลงในสนามบอลมันมันชัดเจนไง
ขุดคลองเอง ก็ อ่า อ่าเป็นเรื่องของผลงานในสนามอีกทีนี้ใช่
แมนยูยิ่งใหญ่ก่อนแล้วพอแมนยูยิ่งใหญ่ได้แชมป์ยูโรเปียนคัพเป็นทีมแรกแต่ว่าอ่าแต่ว่าเซลติกนั้นในในเกาะในสหราชอาณาจักรนี่คือเซลติกใช่ไหม
ปีหกแปด อ่า จ้ะ
แต่ในส่วนของพื้นที่อังกฤษคือแมนยูทีมแรกนะและลิเวอร์พูลค่อยมาทีหลังไล่ไล่มายุคเจ็ดสิบลิเวอร์พูลจะเริ่ม
อืม ใช่เริ่มมายิ่งใหญ่แล้ว
คือมาแทนที่แมนยูเพราะแมนยูตกชั้นปีหนึ่งใช่ไหมอ่าก็
ใช่ อันนี้อันนี้อันนี้เล่าหรือไงหรือหรือ
แซะ
เล่าหรือล้อ
แซะแล้วกัน
ชอบอ่ะตรงนี้
อ่าจริงก็อ่ะใช่ไหมมันแฟนแฟนแฟนรู้สึกเอ้ยไอ้นี่มัน
อ่า อ่าอ่าอ่า
มันมายิ่งใหญ่แทนเราอะไรเงี้ยแต่นี้เวลาเจอกันเนี่ยมันก็เลยมีความรู้สึกแฟนแฟนแมนยูเยอะเนี่ยไม่น้อยเนี่ยใช่ไหมยิ่งเมื่อก่อนยืนตั๋วยืนอ่ะใช่ไหมคือคือพลังตรงนี้มันมันมันถ่ายทอดลงสนาม
อืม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  อ่า ใช่ใช่ใช่จุที่ อ่า
มันเอ้ย เจอใครก็อาจจะสเปะสปะไปใช่ไหมแพ้ทีมถ้า
แต่เจอลิเวอร์พูลเจอแมนยูลิเวอร์พูลเมื่อไหร่เนี่ยเป็นเรื่อง
ไม่ได้เพราะว่าหนึ่งก็ไม่งั้นขยี้เพราะมันเก่งไงบอลเล่นเต็มที่เลย
อ่า อ่า
มันก็เลยกลายเป็นเป็นเหมือนแบบเราจะเห็นผลการแข่งขัน <laughs> แมนยูแฟนลิเวอร์พูลไอ้เงี้ยมันพอเจอท้ายตารางแพ้อีกแล้วว่าอะไรไปเจอมาเจอกูมึงเหมือนกันตอนเด็กอะไรวะเนี่ยแมนยูแม่งเขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบ
อ่า อ่า
เอฟ เออย่างเงี้ยหรือนัดชิง
ก็เพราะแมนยูในยุคที่แบบอ่ะแปดศูนย์เก้าศูนย์เนี่ยลิเวอร์พูลยิ่งใหญ่มาก
ใช่
แมนยูอยู่ที่แปดที่สิบสามอะไรเงี้ยเออ
ประมาณนั้นเหมือน ประมาณเหมือนปีนี้แหละกลางกลางตารางคือแต่ว่าเขาเล่นกับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาสู้แบบ
อ่าสู้ขาดใจ
แต่เป็นเป็นเรื่องอริของความเป็นเอ่อเป็นเรื่องของความยิ่งใหญ่
อ่า
มันไม่ได้ตีกันนะมันไม่ค่อยมีหรอกพูดอย่างนี้
อ่าแต่ว่ามันเป็นแข่งขันกันยิ่งใหญ่
แข่งกันส่วนส่วนกับเอเวอร์ตันเนี่ยมันเป็น
เออเออ เล่าให้ฟังหน่อยพี่แจ็คกี้
มันเป็นดาร์บี้แมตช์ธรรมดาเพื่อนร่วมเมืองโอเคเออมันก็มันก็แต่ว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ที่ในครอบครัวหนึ่งคุณอาจจะไปนั่งดูบอลด้วยกันได้
จ้ะ เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ อ่าหกชุดพ่อแม่ลูกสองคนพ่อแม่แล้วก็ลูกอีกสองคนเนี่ยสี่คนเนี้ย
อืม หัวอ่า
อาจจะแบบลิเวอร์พูลสองเอเวอร์ตันสองได้เลยนะ
อ่าใช่ใช่หรือลิเวอร์พูลหนึ่งเอเวอร์ตันสามมันก็มีแต่ไปไปนั่งอยู่ด้วยกันได้
เออ อ่ามีโอกาส จ้ะ
มันจะไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเรื่องแบบว่ามาตีกันหรือเป็นเป็นเป็นอีกแบบนึงเป็นดาร์บี้ของครอบครัวมันจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าถ้าคู่ลีนี่ปีศาจแดง
อ่า อืมอืม นี่ก็คือชัดเจน อ่าชัดเจนเห็นด้วยเห็นด้วยเพราะว่าในยุคที่เจเริ่มดูบอลเนี่ยต่อให้เชียร์ลิเวอร์พูลมาก่อนแล้วเปลี่ยนไปเชียร์แมนยูในยุคที่เจอลีชาร์ปเนี่ยแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คู่นี้มันเจอกันมันเหมือนมีพลังงานพิเศษอะเหมือนมีมวลพิเศษที่แบบมันจะเข้มข้นกว่าชาวบ้านเขาอะ
คุณดูที่เอฟเอคัพปีล่าสุดราคาแทบไม่รับเลย
สี่สามนะ
เป็นไงคุณโดนอันโตนี่ยิงแค่นั้นเอง
อืมอย่าใช้คำว่าโดนอันโตนี่ยิงอันโตนี่หมุนยิง
<laughs> เออแม่งหมุนนี่หมุน ไม่ลบได้หาไหมอ่าอันโตนี่นะสมัยก่อนโดนเวสบาว
เออ เออใช่โดนจอห์นโอเช
<laughs> โดนจอห์นโอเชโอเชไม่เชียร์ลิเวอร์พูลด้วยนะแล้วก็ไอ้มิเคลซินแวนอะไรพวกเนี้ย
เออ อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
โอ้โหแบบมันเจ็บปวดไหมถ้าคุณโดนลูนี่ยิงเนี่ยโอ้มันเออมันมันเก่งมันเก่งเออเกมเก่ง
เออเรื่องปกติเออมึงเก่งเออเออมึงเก่ง
คุณโดนพวกนี้ยิงนะเนี่ยคือนี่ไงมันนี่มันคือคู่ลิเวอร์พูลแมนยู
อ่าตามนี้ตามนี้
หรืออย่างเอฟเอคัพตอนเราเด็กอะ
จ้ะ
บอลยิงออกไปแล้วแต่ไปฉลับเข้าอย่างเงี้ยได้แชมป์อะไรเงี้ยเอฟเอ
อืม ก็ไม่รู้ยุคนั้นไม่มี goal line ไม่มี วี อาร์ ด้วย
ไม่แต่ว่าหมายถึงว่ายิงเหมือนทิศทางไม่ตรงแต่ไปโดนเพื่อน
อ่า อ่าอ่า
เออลิเวอร์พูล <laughs> ยุคเจ็ดศูนย์ไม่งั้นปีนั้นลิเวอร์พูลได้ทริปเปิลแชมป์นะทีมแรกเลย
สวยไป สวย ก็ยูไนเต็ดต้องขวางไว้ตลอด
เออ
มันเป็นอย่างนี้
ปีเก้าหกอ่ะจำได้ถ้าใครที่อ่ะรุ่นใหม่คันโตนา
ใช่ก็เหมือนกัน ใช่ถอยหลังยิงอ่ะ
ซึ่งปีนั้นลิเวอร์พูลเวลาเจอกับแมนยูอ่ะตอนนั้นแมนยูเก่งอยู่แล้วอ่ะเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันทำแต่เวลาเจอกันเนี่ยลิเวอร์พูลเล่นได้ดี
อืม ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมพวกแม็กก้าพวกเลดแนปพวกอะไรพวกนั้นซายบอย
สไปบอยอ่ะที่เขาแซวกันอ่ะ
แต่นัดชิงเนี่ยแมนยูเอาอยู่อ่ะคือลิเวอร์พูลสุดท้ายมาโดนคันโตนาถอยหลังยิง
ใช่ อ่าให้ให้ยิงอีกร้อยลูกไม่รู้จะเข้ามาลูกนั้นอ่ะ
เนี่ย เข้าเข้าเข้าเขาเป็นนักบอล
เข้าเหรอ
basic
อ๋อแต่ว่าลิเวอร์พูลยืนขวางสี่ห้าคนผ่านไปเฉยเลย
ผมเชื่อเข้าเข้า แต่ว่าคันโตนายิงเจอเกนโคเลอร์ไม่ได้นะครับเผาขนจนต้องแขวนสตั๊ดเลยเนี่ยแชมเปี้ยนลีกจำได้ว่า
<laughs> ไป ไม่ใช่ปี
เออ
ปีที่เจอดอร์ทมุนด์อ่ะ
เออจะเข้าเอาให้มันมาไงวะ
ใช่ใช่ใช่
เนอะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไงก็เลยบอกรู้สึกเนี่ยมันเป็นคู่ลีก
อ่า
คือหลายคนอาจจะแต่ว่าที่อังกฤษถ้าแมนยู นอกจากลิเวอร์พูลแล้วแต่คู่ลีดที่น่ากลัวกว่าคือลีดอันนี้อันนี้เขาตีกันเลย
อ่าใช่ถ้าถ้านับแมนยูนะใช่แมนยูกับลีดซึ่งคือจะไม่ถูกกันเลย
อันนี้เป็นอีกอีกประวัติศาสตร์หนึ่ง
ใช่ใช่อันนี้เดี๋ยวเรื่องนี้แปะไว้ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่าถ้าเล่าปั๊บมันจะเป็นอีกคำถามหนึ่งเก็บไว้ก่อนเผื่อคราวหน้ามาใหม่คำถามนี้มา
โอเค ใครก็ได้แหมก็ไม่
เออไม่ได้ไม่ได้เผื่อจองจองไว้ก่อนจอง
เออ
โอเคต่อไปครับ
โอ้โหนานเว้ย
อยากให้เล่าแมตช์ที่ลิเวอร์พูลเล่นสู้คู่แข่งไม่ได้แต่ผลการแข่งขันกลับมาชนะหน่อยครับ
โอ้โหอันนี้ง่ายโคตรง่ายเลยไอ้อย่าเยอะดิ
เยอะมากเลย เอาเลย
เยอะมากเหรอก็ปีสองพันห้าไง
อ่าอิสตันบูล
เออเราอยู่ในสนามด้วยไง
อ่า
เราไปเราไป
เล่นตำแหน่งอะไรอยู่ในสนามตอนนั้น ฮะ
ตำแหน่งกองเชียร์อ่า
<laughs>
โคตรคุ้มเลยคือตอนแรกเนี่ยพูดตรงตรงเนี้ยปีสองพันห้าเนี่ย
เออ จ้ะ
ลิเวอร์พูลเข้าชิง <laughs> อยู่ภาคแชมเปี้ยนลีกแบบฟุกๆก็แล้วกันเออ
อ่าอ่า
แล้วเจอมิลานซึ่งโอ้โหแต่ละ
คือถ้าดูหน้าเสือสู้กันไม่ได้มิลานชุดนั้นโคตรเก่ง
เนสต้าใช่ไหมดีด้า
อ่า อ่า
กัตตุโซปีโล
มัลดินี่ อ่า
มาลดินี่ปีโลเชฟเชนโกเคสโปกาก้าเพิ่งโดนสักแปดศูนย์นะดูแล้ว
เชฟเชนโก้เคสโปกาก้าโอ้โห
เหมือนเหมือนไทยโดนจอร์เจียงั้นนะแต่คือตั๋วนักข่าวเราก็ไม่ได้เพราะว่าเขามีอยู่แล้วก็คือมามามาเฟลี่
อ่าอ่าอ่า โควต้ามันเต็ม อ่าอ่าอ่า
มาอะไรพวกเนี้ยที่เขามีพี่ยุอะไรเขามีนักข่าวเราก็ไงดีก็ซื้อตั๋วตอนนั้นซื้อตั๋วยากนะ
จ้ะ อืม
มันมันต้องผ่านเอเจนต์มันไม่มีระบบพวก
อ่าไม่มีออนไลน์
ออนไลน์ก็เราก็เลยไม่ได้คิดจะไปเพราะลิเวอร์พูลไม่ได้ชิงมาตั้งแต่ปีแปดห้าก็คือนั่นคือครั้งแรกรอบยี่สิบปีที่ได้ชิง
อ่า อ่าอ่าฮะ
เราเป็นเปลี่ยนไปชื่อแชมเปี้ยนส์ลีก
จ้ะ
วันนี้บอบูเขาบอกเฮ้ยพี่ต้องไปนะพี่เป็นเด็กหงพี่ไม่ไปได้ไงวะ
อืม เออต้องถึง
แม่งเออนี่ต้องต้องขอบคุณกันนะบอบูเขาบอกเฮ้ยพี่หนุ่ม
กระตุ้นกระตุ้น
พี่หนุ่มต้องไปนั่นแหละเลยมีคนกระตุ้นก็เฮ้ยเอาเว้ย
แล้วก็ยุขึ้นด้วย
รู้ขึ้นก็พอดีก็ขอบคุณทันเดชไพเปอร์นะ
อ่าอ่า
คือคือเซลล์ก็ไปหาหาของบริษัทของบริษัทไม่พาลูกคนไปทัวร์
หาบัตรมาให้ อ๋อเป็นโควต้าเขาอ่าโอเค
เป็นโควต้าเขาอ่าก็ก็เลยไม่ได้ไปทำทัวร์หรอกก็ไปด้วยกันแหละไปด้วยกันก็ไปดูในฐานะแฟนบอลเออก็คุ้มเลย
อืมอืม จ้ะ เออ
เพราะเสานั้นมีการทำประตูทั้งหกลูกและจุดโทษด้วย
มุมนั้นเลยนะมุมนั้นเลยนะ
ไอ้ฝั่งนู้นที่เป็นลิเวอร์พูลไม่มี
เออแต่เรา
ไอ้ฝั่งเราจะใกล้ๆมิลาน
อ่าอ่าอ่า
เออคุ้มเลยนั่นแหละ
ชัดเจน
พอสามศูนย์ครึ่งแรกโทรโทรมาเข้ารายการอะไรว่าเก้าเก้าอ่ะแล้วบอกพี่กลับยังครับอะไรเงี้ย
<laughs>
บอกตรงนะอยากกลับแต่กลับไม่ได้
อ่ามันต้องอยู่
เพราะว่าอาตาเติร์กมันอยู่ไกลเมืองยี่สิบโลยี่สิบกิโลแล้วเขาทำรถบัสขนคนมา
อ่าใช่ อ่าต้องรอ
ต้องรอให้จบเกมถึง
ต้องรอยังไงก็ตามต้องรอ
ยังไงต้องรอใช้คำว่าทนดีกว่าทนดูแล้วก็
สุดท้ายไม่ได้ทนดูนะโอ้โหดูทนนะอันนั้นน่ะ
แต่ว่าแต่ว่าพักครึ่งเนี่ยไอ้นี่มากประทับใจแฟนลิเวอร์พูลมากโอ้ร้องเพลงกันคือแฟนลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างนี้แหละชนะก็ร้อง
อืม เออแพ้ก็ร้อง
แพ้ก็ร้องยูวีโนวาก็ร้องคือตอนนั้นมันก็ก็ไม่รู้คืออาจจะปลุกใจไงเพราะคงกองเชียร์เยอะกว่าคือแฟนมิลานเนี่ยมีมีประมาณ
อ่า จ้ะ
แปดพัน กว่านะ
อ่า
เขาดันขายตั๋วให้เด็กหง
เออ
เขามั่นใจไง
อ่ะเขาโอ๊ยมันผ่านอยู่แล้วสบาย
โอ้ไป หมูหมูตู้โต๊ะนะหมูตู้
ดูจากฟอร์มอ่าใช่ จ้ะ
ร้องเพลงร้องเพลงเอ๊ะเล่นเอ๊ะเบนเต้ก็เปลี่ยนดิสมามันลงมาใช่ไหมปรากฏลิเวอร์พูลเอ๊ะเล่นเล่นไปเอ้าสามหนึ่งโอ้ดีใจเลยนะสามหนึ่ง
อืม ไอไอฮามันเนี่ยเจ๊เคยคุยกับเขาเขาบอกว่าตอนที่เขาลงไปอะเล่นไปสักพักเดียวเขาเหมือนเขาโดนเสียบแล้วนิ้วหักเลยนะ
อืม
แต่เขาไม่รู้ตัว
นิ้วมือหรือนิ้วเท้า
นิ้วเท้าโดนเสียบเสียบพื้น
อาจจะล้มไงล้มแล้วมือไปเหยียบ
นิ้ว นิ้วเท้าหักเขาบอกแต่เขาไม่รู้ไม่รู้สึกรู้สึกชาเพราะอะดรีนาลีนมันหลั่งเล่นจนจบเกมไปสแกนนิ้วเท้าหัก
นิ้วเท้า ไอ้อะดรีนาลีนนี่เป็นชื่อบริษัทวะ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอโอเค
มวลสารสารเคมีในร่างกาย
เออ ก็นั่นแหละแต่พอสามสองเนี่ยไอ้คนเชียงข้างอ่ะเป็นแฟนไอร์แลนด์ไอริชมันกระโดดกอด
อืม อืม จ้ะ เออ
กับพี่เลยเออก็กูดี
เออ ดีใจ
ตอนแรกบอกมาแล้ว
มาแล้วมวยตั้มทุกอย่าง
นั่นคือเซนส์มันมาแล้ว
ใช่
แป๊บเดียวเองอ้าวสามเท่าได้จุดโทษโอ
อ่า
้
ยาวเลยทีนี้
คราวนี้ไม่ยาวครับกลับมานั่งเหมือนเดิมแม่งโดนมิลานโอ้โหบุกใช้คำว่าโงหัวไม่ขึ้น
เออ
คือรับอย่างเดียวจะสวนบ้างยังลากไปต่อเวลาอีกใช่ไหม
แต่รอดอ่ะ ใช่ใช่ใช่
โอ้มีสามนาทีเมื่อไหร่จะจบวะ
เออ
เชฟเชนโก้หลุดไปในตรงนั้นแบบก้มหน้าแล้วอะ
ใช่เซฟเฉย
แม่งยิงติดติดหัวไหล่อะไรมา
เอองง
งงอ้าวเฮ้ยพอพอจบร้อยยี่สิบนาที
ใช่ เอาละ
นี่มั่นใจแล้วไอ้ยิงจุดโทษนี่มันห้าสิบห้าสิบเออมันก็มายิงฝั่งที่เรานั่ง
อ่า แล้วก็ไอคนที่เคยยิงชัวร์ๆอย่างเชฟเชนโก้ก็ยิงไม่เข้า
คือแต่ตอนนั้นเนี่ยเชฟเชนโก้ดันไปสัมภาษณ์ก่อนแข่งไงว่าเป็นแฟนคลับเอลัช
อ่า
เฮ้ยเราก็ไอ้นี่มันเอ๊ะมันพูดอย่างนี้ เรียบร้อยแต่ตอนนั้นมันไม่มีกฎไอ้นี่ไงไอ้เส้นประตู
เรียบร้อย ไอ้อ่าใช่เพราะสปาเกตตี้เล็กแล้วออกมาออกมาด้วยไงออกมาออกมาได้เลย
ออกสามารถ คือนั่นมันได้เปรียบนะ
ใช่ได้เปรียบมันบีบมุมไง
คือเพราะไอ้ดูเด็กมันออกมาก่อนไง
บีบมุมไงใช่ใช่
จริงๆนะพูดตรงนะยิงจุดโทษอะประตูเสียเปรียบนะ
อืม ใช่
เสียเปรียบกว่าคนยิงคนยิงแค่เรื่องของจิตวิทยาเพราะถ้ายืนอยู่บนเส้นเนี่ยมันกว้างนะประตู
ใช่ เออก็ทุกทุกวันนี้มันถึงได้แบบเป็นแบบบางทีจุดโทษนี่คือ
ให้ขาให้ขาเดียว
อ่าต้องต้องอยู่บนเส้นขาหนึ่งจนกว่าบอลจะออกจากเท้าคนยิงไง
ขาหนึ่ง ก็ก็หยวนหยวนกันเนี่ย
อ่าก็โยนโยนเข้าไปเพราะก่อนหน้านี้มันไม่ได้เลย
เออแต่ เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้สามารถ
เมื่อก่อนออกไปได้แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เมื่อมีช่วงหนึ่งที่แบบห้ามห้ามออกเลย
เมื่อก่อนต้องดูเด็กไง เพราะมันเซฟบ่อย
อ่าช่วงหลังก็แบบปรับมาให้เหลือขาเดียว
เออแต่แต่ถ้าออกไปเนี่ยมันมุมมันก็แคบไงนี่ดูเด็กมันก็โอเคมันก็ทำแรงมัน
ใช่ใช่ อ่าก็ได้แชมป์ไปนั่นคือนัดนั้น
ได้ นัดนั้นแหละลิเวอร์พูลใช่ไหม
โอเคอ่าโอเคถ้าของของเอาแถมของแมนยูให้แล้วกันของแมนยูก็คือเกมจริงๆมันมีหลายเกมแต่ว่าเกมกับสเปอร์
ไอ้สามศูนย์ป่ะ
อ่าสามศูนย์ที่ไวท์ฮาร์ทเลนตอนนั้นแล้วกลับมาชนะห้าสามอันนั้นก็เด็ด
แต่ว่า
แต่มันไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่มันได้แค่เรื่องของจิตใจเพราะ
แต่แมนยูมันก็เหนือกว่านั้นมันแต่มันแค่ว่าโดนไปก่อน
บอลในลีก ใช่ใช่แต่มันตามหลังเยอะไง
แต่ไอเนี้ยลิเวอร์พูลมันมันเป็นรองทุกด้านเลย
อ่าใช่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 
นะคุณคิดดูกาก้าคงเซ็งนะ
แทงทะลุแบบโห
คนที่เซ็งกว่าคืออันเชลติเพราะนั้นจะสังเกตว่าหลังจากนั้นมาอันเชลติไม่แพ้ลิเวอร์พูลเลยนะ
อ่าใช่ ใช่ใช่เหมือนมัน
ไม่ว่าจะไปคุมทีมไหน
เหมือนมันแบบมาปักหมุดเลยอะหมายหัวไว้เลยอะเจอลิเวอร์พูลกูต้องกูต้องเอาเต็มที่
ใช่ไหม หมายหัวเลยโอ้ แล้วมาตอนคุมเรอัลมาดริดเป็นไงทำลิเวอร์พูล
สองสมัยเลย <laughs> โอ้โหอ่ะประมาณนี้
ชดเขาเรียกว่าชดเชย
ชดเชยชดเชยแก้แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด
เขาอันเชลติเหมือนกันก็บอกว่าเฮ้ยที่ชนะฟลุกก็ยอมรับนะว่าฟลุกยอมรับ
<laughs> ไม่ ไม่ฟุกหรอกมันเป็นเรื่องจิตใจ
ก็ไม่ก็คือในเรื่องแท็กติกเนี่ยวิธีการเล่นมันฟลุกไงแต่แชมป์อะทำไมอะ
อ่า อันต้องยอมต้องยอมต้องยอม แล้วจะพูดทำไมว่าฟุก <laughs> จะดีอยู่แล้วเจ้
<laughs> ไม่ก็ฟลุกแชมป์อะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออ
คำถามต่อไปนะครับ ช่วยชี้เป้าร้านอาหารที่อังกฤษหน่อยครับ
โอ้ถามถูกคนแล้ว
โหหิวเลยอ๋อเอาเอาแบบไหนอะถ้าเอาอินเดียนะ
ร้านอาหารที่อังกฤษ
อินเดียเนี่ยผมชอบมากพี่ชอบมากคือเราชอบกินอะไรที่มันมีเป็น spice spicy
อ่ะก็คือเป็นเครื่องเทศ
เครื่องเทศเพราะเรากินเผ็ด
จ้ะ แกงไงแกง
แกงอินเดียอินเดียมันพริก
แกงกะหรี่อะไรเงี้ย
พริกแกงเขามีพริกแกงไงแกงวินเดลูจาเฟซี่ไมดราสอะไรพวกนี้มันจะความเผ็ดสีมันจะต่างกัน
อ่า อืม จ้ะ อ่า ก็แล้วแต่เลเวล
แล้วเราไม่เลือกเอาแต่เราเราไม่กินเนื้อเรากินไก่
อ่า
กินไก่ข่าน เค เอช เอ เอ็น
อ่าข่าน
ข่านซึ่งอยู่ในโซนสอง
โอเค
ลงรถไฟที่เบย์วอเตอร์อาร์ลอนดอน
ลอนดอนนะ อ่าเบลวอเตอร์
อันนี้ตอนที่เราไปกินในไอโฟร์ซีซั่นด้วยกันจำได้ที่
อ่าสาขานั้นนะเบลเบ
ที่พ่อลบพาไปเลี้ยงอ่ะ
เบสวอเตอร์อ่าเบลวอเตอร์
พ่อลบพาจากโฟร์ซีซั่นสาขาแรกอ่ะสำนักงานใหญ่เดินไปเรื่อยเดินลงมาลงมาเนี่ยประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
จ้ะ อ่า
จะเจอข่าน
ชื่อข่าน
ร้านข่านเลยร้านอินเดียถูกและอร่อย
อ่าโอเค
คุณวิสิทธิ์ชอบไปกิน
อ่า
ไม่ใช่เราไปกินเพราะคุณวิสิทธิ์นะ
อดีตนายกมาร์ค อ่า
เรามารู้ทีหลังว่าเขาชอบไปกินแต่เราไปกินเนี่ยเพราะว่าผู้บัญชาการสนามปอดคือคุณสมรักโหลทองเขาพาไปเขาชอบ
อ่า อ๋อโอเค
เขาชอบเขาพาไปแล้วไปไปกับคุณวิรักโหลทองไปเราก็เลยชอบ
อ่า อืมอืม อ่า
แล้วเราชอบแบบนี้ด้วยนะนี่คือข่านนะแต่ถ้าพวกอาหารอินโดอาหารจีนอะไรมันก็
ข่าน ทั่วไป
แล้วแต่ไปกินได้โฟร์ซีซั่นอะไรที่เขาดังๆหรือโกไมล์แล้วไปเถอะ
ทั่วไปทั่วไปอ่าแต่จริง อ่ะโกไมโฟร์ซีซั่น
ก็ไปโซโหเนี่ย
โซโหเดินได้ได้ทุกร้านกินได้หมดใช่ใช่
กวาดได้ทุกร้านเลยเพราะมันมีติ่มทรงติ่มซำเนี่ยแต่ถ้าเป็นพวกแนวอ่าอังกฤษอาหารอังกฤษแท้ๆเนี่ยคุณก็ไปตามตามพงตามผับก็มีหมด
อ่า คือจริงๆมันจะมีอ่าอันหนึ่งที่ในไทยก็มีตอนเนี้ยแต่เจ๊ว่าในไทยไม่อร่อยเท่าที่นู่นเบอร์เกอร์ lobster
มันเป็นมันเป็นแนวพวกอเมริกันอเมริกันหน่อย
มันก็จะเป็นฟิวชั่นและอ่าเป็นฟิวชั่นและอันนั้นอ่ะ
เออฟิวชั่นฟิวชั่นผมพี่เฉยๆฟิวชั่นพี่
เออแล้วฟิวเจอร์เป็นไง
ฟิวเจอร์เมื่อก่อนเดินบ่อย อยู่รังสิต <laughs> อยู่ใกล้บ้านแม่อยู่บ้านแม่กันเฮ้ยหลานผมเชียร์แมนยูแล้วคุณรู้ไหมเนี่ย
รู้ไอ้วอเตอร์ไง
เออมัน อยาก
เดี๋ยวนะเรื่องร้านอาหารแล้วไปเกี่ยวอะไรกับหลานเชียร์แมนยู
ก็คุณพูดฟิวเจอร์ทำไมล่ะ
อ๋อ
หลานผมอยู่รังสิตอ่ะ
อ๋อโอเคคิดถึงหลานขึ้นมาเออถ้าถ้าเจ๊ไปเนี่ยเจ๊ไปมากี่รอบกี่รอบก็
โอ้โห คิดถึงหลานคุณโกศักดิ์ อ่าไปอากินอะไร
ก็โฟร์ซีซั่นเพราะเวลาไปไปกับคุณวรบ
เฮ้ยแต่ว่าโฟร์ซีซั่นก็วันนั้นที่ไปกินกับดำนะ
อ่าใช่จ้ะ
ที่พี่พี่พ่อลบพาไปกินกันนะนั่นคือ
อ่า
originally แล้วอร่อยที่สุด
ต้องสาขานั้นด้วยนะ
สาขานั้นเลยแล้วเป็ดต้องลอกกระดูก
เออเบวอเตอร์ ใช่ใช่ต้องให้เขาเลาะมาให้
ลอกมาให้เลยน้ำซุปอะไรต่างๆเอาเรากิน
ใช่ใช่พร้อมกินพร้อมกิน แล้วมันมันอร่อยตรงที่ว่ามันมีพริก
วันนั้นสามชามบอกให้เจนดูจะเป็นพยาน
ใช่ใช่กินออกออกมาคุยกันแทบไม่ได้เลยแน่นทั้งคู่เลย <laughs> แล้วไอ้เนี่ยเขาจะมีพริกพริกดองอ่ะพริกดองซอยแล้วก็น้ำพริกเผา
พริกดอง พริกอ่า chili oil
อ่า chili oil chili paste
หรือถ้าเรากินแบบเราก็คือเอาพริกสดมาซอยแล้วใส่ไอ้อะไรวะดำๆ
อ่าใช่ ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำนั่นก็อร่อย
อ่าอ่านั่นนั่นสูตรบ้านเราแต่ว่าทุกครั้งเวลาไปกับคุณลบซูซูกิพ่อลบเนี่ยพี่ยากี้สมมติ
โฟร์ซีซั่น เพราะพ่อรบเขาติดใจร้านนี้
เขาชอบมากคือไปอ่ะ
เพราะต้องร้านแรกต้องร้านแรก
ไปบางทีนะอยู่ท่านห้าหกวันอะกินมันทุกวันแล้วบางวันนะ <laughs> มีวันหนึ่งโคตรตลกเลยสองมื้อมื้อเที่ยงมื้อหนึ่งมื้อเย็นอีกมื้อหนึ่ง
กินสองมื้อเลย มันอร่อยมันถูกปาก
อ่ามันฝากคนไทย
มันไม่ได้มีแค่เป็ดไงมันไม่มีเป็ดย่างมันมีพวก
มีหมูแดงหมูกรอบ
มีหมูแดงหมูกรอบมีอะ
มี lobster
เออล็อบสเตอร์ก็มี
มีมีผัด lobster ก็อร่อย
มีผัดมีมันมีหลายอย่าง
อ่าใช่
อะไรอะไรนะไอภาษาจีนอะไรเขาโยกอ่า
ซุปเสฉวนเขาโยก อ่า โอ้โห
เฮ้ย นี่เออ
ไปดูรู้เรื่องนึกว่านึกว่าบอกว่าสังชังอะ
เฮ้ยแม่งอร่อย
เออ
อร่อยไหมเห็นไหมอร่อยนะเออนี่แหละนี่แหละประมาณนี้แต่ถ้าเราอยากกินอาหารอังกฤษท้องถิ่นมันมีหมดไปตาม
อร่อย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  เออประมาณนี้ไปหากินแล้วกันเออ เยอะแยะเยอะแยะอืม
มีหมด
คำถามสุดท้ายครับเล่าเรื่องตลาดสะพานพุทธทีครับเมื่อก่อนอยากได้อะไรต้องไปที่นั่น
ทันไหมพี่แจ๊กกี้เคยไปไหม
ไปทันทันสะพานพุทธเนี่ยตอนตอนเด็กผมอยู่กรุงเทพอยู่อยู่กับยายแม่ที่อยู่บางแค
อ่า จ้ะ <coughs> เอ้าก็ไปไม่ไกลจากสะพานพุทธ
บางแคก็ตรงข้ามวัดนิมเอาคนคนละฝั่งคนละฝั่ง
อ่าวัดนิมมานอรดีอ่าอ่า
ผมอยู่ฝั่งอ่าอ่าซอยอะไรวะหกสิบสี่อ่ะแต่ก่อนเขาเรียก
อ่าเลขคู่ฝั่งเลขคู่
ฝั่งเลขคู่ซอยหกสี่หกหกไม่จำไม่ได้ซอยเจ๊ตำเพชรเกษมเพชรเกษมเมื่อก่อนเพชรเกษมหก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 หรือหกสี่นี่แหละจำไม่ได้แล้ว
อ่าอ่า อืมเพชรเกษม ก็ต้องนั่งมาสุดทางเวียนใหญ่อะแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานพระปกไปลงวนหรือสะพานพุทธ
ใช่ ไปไปไม่ไปกับยายนั่งรถเมล์แหละ
อ่าอ่าอ่า
ยายก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ก็นั่งไปไปกินข้าวมันไก่
อ๋อเออเออเออ
แค่นั้นแหละ ข้าวมันไก่เมื่อก่อนมันจะเป็นใส่กระดาษหนังสือพิมพ์จีน
อ่าใช่ใช่ใช่เป็นห่อเป็นห่อ
ถูกไหมเออไม่ดอแล้วมี
แล้วก็มีมีพลาสติกแผ่นหนึ่งอ่าใช่
ใสๆ โอ้โหคลาสสิกมากนะ
เออเออ
แล้วพอเปิดมานี่แล้วยายก็ชอบซื้อไง
อ่า
ยายจะบอกว่าไปฝั่งโน้น
อ่าใช่ใช่ใช่เขาเรียกข้ามฝั่งฝั่งพระนครอ่าใช่
แต่เขาเรียกฝั่งโน้นเขาเรียกไปฝั่งโน้นก็คือไปฝั่งพระนครไอ้เราอยู่บางแคฝั่งธน
จ้ะ ฝั่งธนใช่
ยายก็ซื้อแต่บางทีเขาพาเราไป
อ่าเขาไปกินที่ร้าน
ไม่อย่างอื่นไม่ค่อยซื้อหรอกเพราะรองเท้าอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
อ่าอีเนี่ยจะจะเป็นตลาดดึกของสะพานพุทธแล้วยุคนั้นอ่ะมันจะเป็นยุคที่เงินน้อยพี่แจ๊กกี้
โอ้ยดึกดึกเราไม่ได้ไปแล้วดึก
อันนี้ไปไปไปสายดึกตลาดตลาดนัดสะพานพุทธมันจะเป็นสมมติถ้าแบบขาย Converse ขายรองเท้ามือสองยุคนั้นอ่ะร้อยเก้าเก้าสองเก้าเก้าถ้าตาดีได้ก็ได้ของแท้ถ้าเลือกไม่ดีก็ได้ของปลอมอะไรเงี้ยแล้วจะมีพวกเสื้อยืดสกรีนลายสมัยก่อนนะ
อืม
มีแบบพวกแบบอ่าแว่นตามีแบบของกินก็เป็นพวกไข่ปลาหมึกทอดอ่าอ่าหมูสามชั้นทอด
ปีไหนช่วงนั้นปีไหน
น่าจะมีเกือบยี่สิบปีแล้วพี่แจ๊กกี้
โอ้โหใหม่อ่ะ
นานแล้ว เออใหม่
เราไปกลางวันไปเช้าอย่างเงี้ยไปกับยายอ่ะ
อันนี้ตลาดเช้าอันนี้ตลาดเย็นตลาดดึก
ไม่ เอ่อปีนั้นพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเก้า
ยังไม่เกิดปีนี้เพิ่งอายุยี่สิบหกเองยังไม่เกิดเลย
ผมสิบแปดสิบห้าอะไรเงี้ยประมาณห้าหกขวบอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
ก่อนที่จะกลับมาสุพรรณ
อ่า
นั่นแหละคือโหนานนานคุณคุณอยู่บางแคอยู่แถวฝั่งธนอ่ะ
แต่ว่าอันนี้คน อยู่พระรามสอง
ก็ไม่ทันห้างองค์วิสิตอ่ะ
เนี่ยทัน
เนี่ยถ้าคนคนฝั่งธนจะรู้จักไอ้คนแถวบางแคจะรู้จัก
อ้าวเหรอ
ห้างองค์วิสิตก็เป็นห้างอะไร
รู้จักแต่วันเดอร์ห้างวันเดอร์
ไม่ไม่มันไม่มีแล้วไม่ทันไม่ทันไม่เกิดยังไม่เกิด
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันเลยมาหลังองค์วิสิตอีกวันเดอร์
เออองค์วิสิตเออ
อยู่ตรงตลาดบางแคเลย
แล้วก็สามแยกไฟฉาย
อ่าสามแยกไฟฉายโอเคใช่
ใช่ไหม มันจะมีต้องเลยไปอีกเออแล้วถ้าแถวนั้นก็วัดนิม
วัดนิมอ่าใช่ใช่ใช่
ถ้าสะพานพุทธก็ต้องนั่งรถไปอีกแต่ตอนนั้นรถไม่ค่อยติดเหมือนตอนนี้นะ
เออ โอ้สมัยนี้นี่แอดเลยสมัยก่อนนี่แบบนั่งรถเมล์แปดสอง
นี่อยู่นี่อยู่ในอยู่กรุงเทพในช่วงไอ้นี่นะอะไรปฏิวัติด้วย
อ๋อยุคไหนมันปฏิวัติหลายรอบ
ไม่ใช่ปฏิวัติเรื่องไอ้ไอ้ไม่ใช่ไอ้ปีหนึ่งเก้าป่ะไอ้ตัวหนึ่งหกตอนหนึ่งหกเรายังไม่ทันเพราะเราสามขวบ
อ๋อ อ๋ออันนั้นอันนั้นเป็นเป็น
ตอนนี้อนุบาลแต่ไม่รู้เรื่องว่าแต่ว่าสามปีต่อมาเริ่มรู้แล้ว
อืม อ่าเริ่มเริ่มเริ่มหนักหน่อย
ยายอยู่บ้านอยู่บ้าน
ไม่ให้ออกไปไหนนะ
สุดท้ายเขาเลยต้องเอากลับมาอยู่สุพรรณไง
อ่าก็เลยกลายไปเป็นหนุ่มสุพรรณ
อืม ก็คนสุพรรณอยู่แล้วบ้านเป็นคนสุพรรณแต่ว่าเราไปไปกรุงเทพอำเภอสองพี่น้อง
อ่า อยู่ที่ไหนสุพรรณ สองพี่น้อง
ตอนนี้เหลือคนเดียวแล้ว
ทำไมอ่ะ
ผมมาอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
หาไว้
คุณนี่คุณนี่จริงเลยเชียวเผลอไม่ได้เลยคุณเนี่ย เป็นไงเป็นไงบอกแล้วไอ้หน้าจอนั่งเก๊กเก๊กเก๊กโธ่นี่ตัวจริงเป็นอย่างนี้เออ
งาน งาน
เอาวันนี้สนุก
เอ้ยแต่ผมไม่เวลาใครเชิญมาออกรายการผมไม่อย่างนี้นะ
นี่ไงก็ชอบเลยรักกันรักกันน้องไง
ไม่ต้องแล้วพอแล้วนะแค่หมดยูโรไม่ต้องไปเจอกันแล้วนะ
เจอดิบ่อยๆ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาต้องเจอเดี๋ยวไปหาถึงบ้านเลย
ได้ตังค์เปล่า
ได้ดิ
เออหาตังค์เลยเออเอ้ยจริงป่ะไม่เคยได้เลย
นี่วันนี้ก็ได้ วันนี้ก็ได้ มีได้คราวนี้ได้คราวนี้ได้คราวที่แล้วไม่ได้เพราะคราวที่แล้วไม่มีสปอนเซอร์คราวนี้ได้แต่ได้ได้ไม่เยอะ
เออ สปอนเซอร์เครื่องดื่มเกลือแร่เนี่ยนะอ๋อพ่อวรลบเขาเป็นสปอนเซอร์โหทุกยูทูบเบอร์ทุก influ อ่ะ
ใช่นี่นี่ อ่าเขาน่ารักไง
กวาดไปแบบ
อ่ะ
ทั้งประเทศแล้วอืม
ชนนะอ่านี่นี่
อืม
อ่ะตามนี้อย่าลืม
คุยกันจนไม่หิวแล้วเนี่ย
กดไลค์กดแชร์
ไม่กินแล้วไม่กินข้าวแล้ววันเนี้ย
ขอเปลี่ยนรายการก่อนจะได้รีบกลับ
แต่ว่า
กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเจ๊ดำด้านหน้าตรงนี้กับเล่าเท่าที่จำได้นะจ๊ะทุกวันพุธหกโมงเย็นนั่นเองขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะอีกให้รอดนะ
yeah. ไปเว้ยอ่า
ไปเว้ย
ไปเว้ย
ไปเว้ย